สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Mini minji อย่างเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมีประโยคภาษาจีนหมวดให้กำลังใจนั่นเองนะคะ งั้นเราไปติดตามและก็ดูกันเลยค่ะ 祝你成功แปลว่าขอให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ你担心什么呢แปลว่าคุณกังวลใจเรื่องอะไร你做得很好แปลว่าคุณทำได้ดีมาก我担心你แปลว่าฉันเป็นห่วงคุณนะ你有什么事吗แปลว่าคุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่า心情没有那么糟แปลว่ามันไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้น一切都会好起来的แปลว่าทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะหรือครับ我为你打气แปลว่าฉันเป็นกำลังใจให้คุณ你肯定做得了แปลว่าคุณต้องทำมันได้อยู่แล้ว你感觉好一点了吗แปลว่าคุณรู้สึกดีขึ้นไหม你要对自己有信心แปลว่าคุณต้องมั่นใจในตัวเองนะ你很好吧แปลว่าคุณโอเคไหม我相信你一定能做到แปลว่าฉันเชื่อคุณว่าคุณสามารถทำได้แน่นอน โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ